ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับสำหรับวันนี้ ก็เป็น อี พี ที่สองสองแปดแล้วนะครับ อี พี ที่สองร้อยยี่สิบแปดแล้วที่เราพบกันนะครับ พบกันทุกเช้าวันพุธกับเช้าวันเสาร์นะครับ พบกันทุกเช้าวันพุธกับเช้าวันเสาร์ นะครับ สำหรับพุธนี้นะครับก็ ใน อี พี ก็สองร้อยบาททุกองค์นะครับสามองค์ก็ยังห้าร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับสามองค์ห้าร้อยบาทนะครับ สนใจ พระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับปิดมาได้นะครับใน อี พี สองร้อยบาทนะครับ พิเศษสำหรับวันนี้นะครับพิเศษก่อน อี พี และหลัง อี พี นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกองค์ทุกเส้นทุกสายนะครับ สนใจปิดเข้ามาได้นะครับพิเศษก่อน อี พี นี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ทั้งทั้งหน้าทั้งหลังนะครับก่อน อี พี และหลัง อี พี สองร้อยห้าสิบบาท นะครับช่องทางการติดต่อนะครับพระลุงจ่าราคาเบาๆกับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปดนะครับพบกันทุกเช้าวันพุธกับเช้าวันเสาร์นะครับสำหรับพุธนี้ ก็มาพบกันนะครับเช้านี้ก็จะมีของสวยๆงามๆนะครับ ของน่าสะสมให้ท่านได้เช่าบูชากัน เป็นการเสียเวลานะครับมาพบพิเศษก่อน อี พี นะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็น หลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับออกที่วัดหนอง ว่านเหลืองนะครับฉะเชิงเทรา เก้าแบบเก้าพิมพ์ด้วยกันนะครับสองร้อยห้าสิบบาท ถูกมากนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ นะครับนะครับ ตกองค์ละยี่สิบกว่าบาทเองนะครับนะครับเก้าพิมพ์เก้าแบบนะครับ มีให้ท่านได้ชมกันนะครับมีให้ท่านได้เช่าบูชามีให้ท่านเก็บสะสม นะครับ มีเก้าพิมพ์เก้าแบบนะครับสำหรับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับนะครับ นะครับเก้าองค์นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับถูกมากๆนะครับสนใจแถวที่หนึ่งชิ้นที่หนึ่งนะครับหลวงปู่ทวด แถวที่หนึ่งชิ้นที่สองนะครับเป็นหยกนะครับวันนี้ลดราคาสองร้อยห้าสิบบาทรวดเลยนะครับ เป็นหยกแท้นะครับหยกทรงครุฑนะครับ นะครับปิดทองที่สวยนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น แถวที่หนึ่งองค์ที่สองนะครับหยกทรงครุฑนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สามเช่นกันนะครับหยกทรงครุฑนะครับ มีด้วยกันสององค์เลยครับสองร้อยห้าสิบบาท นะครับสนใจปิดเข้ามาได้นะครับเป็นหยกแท้นะครับหยกแท้นะครับ สองร้อยห้าสิบบาทแถวที่หนึ่งองค์ที่สามนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สี่เป็นหยกสวยๆอีกองค์นะครับ เป็นหยกพุทธซ้อนนะครับ นะครับหยกพุทธซ้อนนะครับ ปิดทองที่สวยสองร้อยห้าสิบบาทนะครับวันนี้นะครับพิเศษก่อน อี พี และหลัง อี พี ในสองร้อยห้าสิบบาททุกเส้นทุกสายทุกองค์นะครับ สนใจก็ปิดกันมาได้นะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สี่นะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่ห้าเป็นหยกอีก ชิ้นหนึ่งครับสวยๆนะครับ นะครับหยกสวยๆนะครับ นะครับหยกสีแดงนะครับหลังสมเด็จโตประดับอัญมณีนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับแถวที่หนึ่งชิ้นที่ห้านะครับ แถวที่หนึ่งชิ้นที่หกนะครับ เป็นสมเด็จในกรอบนะครับเป็นพุทธจันทร์โตลงยา นะครับสองร้อยห้าสิบบาทลงยาเขียวนะครับนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่หก นะครับหลังคาถาชินบัญชรนะครับใส่กรอบอย่างสวยเลยนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับถูกมากๆนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ เป็นสมเด็จโตลงยาสีแดงนะครับลงยาสีแดงนะครับองค์นี้ นะครับหลังก็ชินบัญชรเช่นกันนะครับลงยานะครับ เป็นเปียกทองนะครับ เปียกทองนะครับ ลงยาเปียกทองสวยๆเลยนะครับสองร้อยห้าสิบบาท แถวที่หนึ่ง องค์ที่เจ็ดนะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่แปดนะครับ เป็นปู่ทวดลงยานะครับ เป็นปู่ทวดลงยาหลังหมื่นยันนะครับหลังหมื่นยันองค์ที่แปดนะครับลงยาสีน้ำเงินนะครับองค์นี้สีน้ำเงิน แถวที่หนึ่งองค์ที่แปดนะครับปู่ทวดลงยาหลังหมื่นยันนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่เก้านะครับ เป็นปู่ทวดลงยาสีเขียวนะครับสวยๆเลยนะครับอยู่ในกรอบสวยๆสองร้อยห้าสิบบาทถูกมากนะครับ หลังนะครับหมื่นยันนะครับหลังหมื่นยันนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทแถวที่หนึ่งองค์ที่เก้านะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับพิเศษก่อน อี พี หลัง อี พี นะครับสองร้อยห้าสิบบาททุกองค์ทุกเส้นทุกสายนะครับ แถวที่สององค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จแก้วจักรพรรดินะครับ เป็นพิมพ์ไกเซอร์นะครับนะครับเป็นหลังก็จะเป็นแก้วจักรพรรดิ หลากสีนะครับนะครับเป็นสายลุ้งนะครับนะครับแก้วจักรพรรดิสายลุ้ง นะครับค่อนข้างหายากนะครับ ด้านหน้าจะเป็น สมเด็จนะครับเป็นสมเด็จนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะครับหายากนะครับแก้วจักรพรรดินะครับ แถวที่สององค์ที่หนึ่งนะครับ แถวที่สององค์ที่สองนะครับ เป็นแก้วจักรพรรดิสายลุงเช่นกันนะครับเป็นสมเด็จปลกโพนะครับ เป็นสมเด็จปลกโพนะครับ หลังเป็นสมเด็จโตนะครับนะครับหลังเป็นสมเด็จโตประดับอัญมณีสองร้อยห้าสิบบาทนะครับแถวที่ สององค์ที่สองนะครับพิเศษก่อน อี พี แถวที่สององค์ที่สองพิเศษก่อน อี พี แถวที่สององค์ที่สามนะครับ เป็นแก้วจักรพรรดิสมเด็จจารย์โตนะครับ นะครับ สายลุงเช่นกันนะครับ หลังเป็นน้ำเต้านะครับเป็นน้ำเต้านะครับหลังเป็นน้ำเต้านะครับ หลังเป็นน้ำเต้าน่าเก็บสะสมนะครับค่อนข้างหายากนะครับนะครับสายวังนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับแถวที่สององค์ที่สาม แถวที่สององค์ที่สี่นะครับ เป็นแก้วจักรพรรดิออก เขียวคล้ำเลยนะครับนะครับสมเด็จพระจารย์โตนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับเจ้าแม่กวนอิม นะครับเจ้าแม่กวนอิมแถวที่หนึ่งองค์ที่สี่นะครับ นะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่สี่ แถวที่หนึ่งองค์ที่ห้านะครับ เป็นไกเซอร์สีน้ำเงินนะครับสวยๆเลยนะครับปิดทองนะครับไกเซอร์ปิดทองสวยๆนะครับ หลังก็จะเป็นเศียรนะครับเศียรพระพุทธนะครับเศียรพระพุทธ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่ห้านะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่หกนะครับเป็นกำไลข้อมือฮะได้วันนี้ได้มาหนึ่งนะฮะ เป็นกำไลข้อมือนะครับเปิดได้นะครับนะครับ เปิดใส่ข้อมือได้นะฮะ มีสีขาวสีแดงสีเขียวนะครับนะครับ ด้านในก็จะมีสมเด็จโตนะครับ นะครับด้านในก็จะมีสมเด็จโตนะครับกำไลสมเด็จโตนะครับกำไลวังหน้านะครับสนใจปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่หนึ่ง นะครับชิ้นที่หกนะครับ แถวที่ชิ้นที่เจ็ดนี่เป็น กล่องนะครับกล่อง กล่องสวยๆเลยนะครับ นะฮะผมยุบให้ดูหน่อยนะฮะกล่องสมเด็จโตนะครับ นะครับเป็นกล่องสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะครับนะครับเป็นกล่องโลหะนะครับเป็นโลหะนะครับกล่องโลหะ สวยๆเลยนะครับเก็บข้าวเก็บของเก็บแก้วแหวนเงินทองนะครับ นะครับนะครับสนใจก็ปิดกันไปได้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับแถวที่สอง นะครับ ที่เจ็ดนะครับต่อไปก็มาพบใน อี พี นะครับใน อี พี สองร้อยบาททุกองค์นะครับ ใน อี พี สองร้อยบาททุกองค์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปดนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด แถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งนะครับเป็นสมเด็จ เนื้อปูนเพชรนะครับ นะครับประดับอัญมณีนะครับแตกลายงานสวยๆเลยนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งนะครับ สนใจปิดขึ้นมาได้นะครับ สองร้อยบาทสามองค์ห้าร้อยบาทนะครับใน อี พี นะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งองค์ที่สองนะครับนะครับสวยๆเช่นกันนะครับ นะครับสนใจก็ปิดเข้ามานะครับ สองร้อยบาททุกองค์นะครับน่าเก็บสะสมนะครับสวยๆนะครับประดับอัญมณีนะครับสมเด็จ นะครับ แตกรายงานนะครับสวยๆเลยนะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่สอง แถวที่หนึ่งองค์ที่สามนะครับเป็น เศียรบาทนะครับ สมเด็จเศียรบาทนะครับ มีอัญมณีลงชาติปิดทองนะครับ สวยๆเลยนะครับลงชาติปิดทองนะครับ หลังก็ลงชาติปิดทองมีตะกรุดด้วยนะครับมีตะกรุดนะครับสวยๆนะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่สาม สองร้อยบาทนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สี่นะครับเป็นไกเซอร์นะครับลงชาติปิดทองนะครับ นะครับองค์นี้ไกเซอร์สวยๆเลยนะครับ มีอัญมณีนะครับ ลงชาติปิดทองเช่นกันนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สี่ แถวที่หนึ่งองค์ที่ห้านะครับเป็นไกเซอร์อีกองค์หนึ่งสวยๆนะครับ มีเม็ดพระธาตุมีเม็ดอัญมณีประดับนะครับ ลงชาติปิดทองนะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่ห้านะครับ แถวที่สององค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จ องค์ใหญ่หน่อยนะครับนะครับ ลงชาติปิดทองมีเม็ดพระธาตุนะครับ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นกวนอิมพันมือนะครับกวนอิมพันมือ นะครับสนใจนะครับปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่สององค์ที่หนึ่งนะครับ แถวที่สององค์ที่สองนะครับ เป็นพุทธจารย์โตนะครับนะครับมีฉัตรมีนั่งบน ฐานบัวนะครับนะครับฐานบัว มีระฆังนะครับลงชาติปิดทองนะครับหลังก็จะเป็น เจ้าแม่กวนอิมเช่นกันนะครับเจ้าแม่กวนอิมอีกพิมพ์นึงนะครับลงชาติปิดทองนะครับแถวที่สององค์ที่สอง แถวที่สององค์ที่สามนะครับ เป็นสมเด็จสวยๆอีกองค์นะครับนะครับ สมเด็จนะครับมีฉัตรนะครับ ลงชาติปิดทองนะครับมีเม็ดพระธาตุนะครับ นะครับ ด้านหลังก็ลงชาติปิดทองมีตะกรุดนะครับแถวที่สององค์ที่สาม แถวที่สององค์ที่สี่นะครับ เป็นสมเด็จ พระประธานนะครับพิมพ์พระประธานลงชาติปิดทองนะครับเนื้อปูนเพชรนะครับ หลังก็จะเป็นชุดเบญจภาคีนะครับหลังเป็นชุดเบญจภาคี ได้ครบเลยนะครับนะองค์เดียวได้ครบเลยห้าองค์นะครับ นะครับสนใจก็ปิดกันมาได้ครับแถวที่สององค์ที่สี่ แถวที่สององค์ที่ห้านะครับเป็นสมเด็จโตนะครับนั่ง นะครับ ลงชาติปิดทองนะครับมีเม็ดพระธาตุนะครับหลังก็เช่นกันนะครับลงชาติปิดทองมีตะกรุดนะครับ แถวที่สององค์ที่ห้านะครับ แถวที่สามองค์ที่หนึ่งนี่เป็นเบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้นะครับเป็นหอยแท้นะครับเป็นเป็นหอยแท้ๆนะครับ ปิดทองนะครับหน้าก็จะเป็นท้าวเวสนะครับ ประดับอัญมณี แถวที่สามองค์ที่หนึ่งแถวที่สามองค์ที่สองเช่นกันนะครับ เบี้ยแก้เป็นหอยแท้นะครับหอยแท้นะครับ นะครับด้านหน้าก็จะเป็นท้าวเวสนะครับท้าวเวสนะครับ แถวที่สามองค์ที่สามก็จะเป็นเบี้ยแก้สวยๆอีก ตัวหนึ่งนะครับนะครับเบี้ยแก้เบี้ยแท้นะครับหอยแท้นะครับ หลังก็จะเป็นพระแก้วนะครับพระแก้วนะครับหลังเป็นพระแก้วนะครับ แถวที่สามองค์ที่สามนะครับ แถวที่สามองค์ที่สี่นะครับ เป็นเบี้ยแก้สวยๆปิดทองนะครับเป็นหอยแท้นะครับแต่ท่านทราบนะครับหลังก็จะเป็นพระแก้วเช่นกันนะครับนะครับ แถวที่สามองค์ที่สี่นะครับแถวที่สามองค์ที่ห้านะครับ เบี้ยแก้อีกตัวหนึ่งครับสวยๆนะครับเป็นหอยแท้นะครับหลังก็จะเป็นพุทธจันโตประดับอัญมณีนะครับ นะครับแถวที่สามองค์ที่ห้านะครับแถวที่สี่องค์ที่หนึ่งก็นี่จะเป็นไพ่ตองสมเด็จไพ่ตองนะครับ นะครับพิมพ์ สวยๆนะครับลงชาติปิดทองนะครับ นะครับ ลงชาติปิดทองนะครับแถวที่ สี่องค์ที่หนึ่งนะครับ แถวที่สี่องค์ที่สองนะครับเช่นกันนะครับพิมพ์เดียวกันนะครับ ลงชาติปิดทองนะครับ เป็นสมเด็จไพ่ตองนะครับเป็นคะแนนนะครับเป็นสมเด็จคะแนนไพ่ตองนะครับ แถวที่สี่องค์ที่สองนะครับแถวที่สี่องค์ที่สามนะครับ สวยๆนะครับ แถวที่สี่องค์ที่สามนะครับแถวที่สี่องค์ที่สี่เป็นอีกพิมพ์ของไพ่ตอง คะแนนนะครับนะครับ สนใจก็ปิดเข้าไปได้นะครับมีด้วยกันอยู่สี่พิมพ์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับองค์ละสองร้อยบาทสามองค์ห้าร้อยนะครับสามองค์ห้าร้อยนะครับ แถวที่สี่องค์ที่ห้านะครับนะครับ สวยๆนะครับ ต่อไปแถวที่ห้าองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นลักบี้นะครับเหล็กไหลลักบี้นะครับสมเด็จโตนะครับอัญมณีสีแดงนะครับ นะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ นะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ นะครับดูดติดกันเลยนะครับ แถวที่ห้าองค์ที่หนึ่งนี่เป็น สมเด็จเหล็กไหลลักบี้นะครับนะครับแถวที่ห้าองค์ที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่ห้าองค์ที่เส้นที่สองนะครับเป็น ข้อมือเหล็กไหลนะครับเป็นข้อมือเหล็กไหลนะครับ นะครับไม่เหล็กดูดติดนะครับข้อมือเหล็กไหล สีดำนะครับเหล็กไหลดำนะครับเหล็กไหลสีดำเหล็กไหลไพลดำนะครับแถวที่ห้าเส้นที่สองนะครับ แถวที่ห้าเส้นที่สามนี่เป็น สมเด็จม้วนเปียกทองนะครับ สมเด็จม้วนเปียกทองนะครับสวยๆเลยนะครับ สมเด็จม้วนนะครับเปียกทอง แถวที่ห้าองค์ที่สามนะครับ แถวที่ห้าองค์ที่สี่เช่นกันนะครับ เป็นสมเด็จม้วนเปียกทองนะครับ นะครับตันนะครับนะครับ สมเด็จม้วนเปียกทองนะครับ แถวที่ห้าองค์ที่ห้านะครับ เป็นเปียกทองเสือนะครับ นะครับ มีจานนะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ นะครับแถวที่ห้าองค์ที่ห้านะครับ ต่อไปแถวที่หกองค์ที่หนึ่งเป็นสมเด็จเนื้อผงใบลานนะครับ นะครับเป็นสมเด็จมีปลาสองสี่ศูนย์แปดนะครับนะครับลงชาติปิดลงรักปิดทองนะครับนะครับองค์นี้ลงรักปิดทองนะครับ สวยๆเลยนะครับ แถวที่หกนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ แถวที่หกองค์ที่สองนะครับ สองสี่ศูนย์แปดเช่นกันนะครับ ลงรักปิดทองนะครับสมเด็จนะครับ นะครับด้านหลังนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่หกนะครับองค์ที่สอง แถวที่หกองค์ที่สามนะครับ สองสี่ศูนย์แปดเช่นกันนะครับ ลงรักปิดทองสวยๆเลยนะครับ นะครับเก่าๆเลยนะครับ แถวที่หกองค์ที่สามนะครับ แถวที่หกองค์ที่สี่นะครับ นะครับสองสี่ศูนย์แปดเช่นกันนะครับสมเด็จนะครับลงรักปิดทองสวยๆเลยนะครับ ลงรักปิดทอง เก่าๆเลยนะครับแห้งๆเลยนะครับ แถวที่หกนะครับองค์ที่สี่ แถวที่หกองค์ที่ห้านะครับ เป็นสมเด็จกล่องไม้ขีดนะครับนี่ครับสมเด็จลงรักลงชาติปิดทองนะครับ ด้านหลังก็สมเด็จโตนะครับ นะครับนั่งอยู่ในระฆังนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่หกองค์ที่ห้านี่เป็น สมเด็จกล่องไม้ขีดนะครับ ต่อไปแถวที่เจ็ดนี่ <coughs> นะครับ เป็นสมเด็จ นะครับกรุวัดกลางคลองข่อยนะครับราชบุรีนะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ เก่าแกร่งนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่หนึ่งนะครับ สมเด็จกรุวัดกลางคลองข่อยนะครับนะครับ ราชบุรีนะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองเช่นกันนะครับ เป็นสมเด็จ กรุวัดกลางคลองข่อยราชบุรีนะครับ ท่านที่ชื่นชอบสมเด็จนะครับนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่ สี่นะครับสามนะครับ เป็นสมเด็จเนื้อปูนเพชรนะครับเป็นคะแนนนะครับคะแนนเล็กๆสวยๆเลยนะครับ ลงรักปิดทองนะครับนะครับ เนื้อเก่าแกร่งมากนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่สามนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่สี่นี่เป็นสมพระ ชินราชนะครับชินราชนะครับ ชินราชนะครับ เป็นพระชินราชเก่าๆสวยๆเลยนะครับ นะครับ แถวที่ เจ็ดองค์ที่สี่นะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่ห้านะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อปูนเพชรนะครับ แตกรายงานเลยนะครับ หลังก็จะ มีพระสมเด็จมี กงจักรนะครับ นะครับ สนใจก็ปิดเข้าไปได้ครับแถวที่เจ็ดองค์ที่ห้านะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่ห้านะครับ ต่อไปแถวที่ แปดองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะครับ เนื้อ คลุกลักนะครับเก่าๆเลยนะครับลงชาติปิด ปิดทองสวยๆนะครับเป็นผงคลุกลักนะครับ แถวที่แปดองค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปแถวที่แปดองค์ที่สองนะครับ เป็นปิดตาหลวงปู่ไข่นะครับปิดตาหลวงปู่ไข่นะครับวัดเชิงเลนนะครับเนื้อผงคลุกลักเช่นกันนะครับ เก่าๆสวยๆเลยนะครับปิดทองนะครับ แถวที่แปดองค์ที่สองนะครับ แถวที่แปดองค์ที่สามเป็นปิดตาสวยๆอีกองค์นะครับ เป็นปิดตาปู่แก้วนะครับ วัดเครือวันนะครับสวยๆเลยนะครับเป็นผงคุกลักเช่นกันนะครับ แถวที่แปดองค์ที่สามนะครับ แถวที่แปดองค์ที่สี่นี่ ไม่ควรพลาดนะครับ สำนักเขาอ้อนะครับ นะครับ เป็นเหรียญลงยาหลักเมืองนะครับ เนื้อเงินนะครับนะครับวัดเขาอ้อนะอ่าเขาอ้อนะครับ วัดเขาอ้อนะครับ สวยๆพร้อมกรอบนะฮะกรอบไมคอนสวยๆเลยนะครับ แถวที่แปดองค์ที่ สี่นะครับ มีด้วยกันสององค์นะครับแถวที่แปดองค์ที่ห้านะครับ เป็นเหรียญหลักเมืองนะครับ เขาอ้อมาฮะปีสี่เก้านะครับ อันนี้เป็นเนื้อ สาม เค นะครับเนื้อ สาม เค นะครับปีสี่เก้านะครับ สององค์นี้ปีสี่เก้าหมดนะครับ อยู่ในกรอบไมคอนสวยๆเลยนะครับ องค์ละสองร้อยบาทสามองค์ห้าร้อยนะครับใน อี พี นะครับ แถวที่แปดองค์ที่ห้านะครับต่อไปแถวที่เก้าองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นปู่ทวดหมื่นยันนะครับ เนื้อทองแดงสวยๆเลยนะครับ เป็นปู่ทวดหมื่นยันนะครับองค์นี้สองร้อยบาทนะครับไม่มีกรอบนะครับเนื้อทองแดงเก่าๆเลย นะครับ ปู่ทวดหมื่นยันนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่หนึ่งนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่สองนะครับ เป็น สังกัจจายเนื้อทองเหลืองหล่อลอยองค์ไม่ทราบที่นะครับ เก่าๆสวยๆเลยนะครับ ไม่ทราบที่นะฮะ เห็นเนื้อเก่านะครับ สนใจปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่เก้าองค์ที่ สอง แถวที่เก้าองค์ที่สามนะครับ เป็นพระพระพุทธหล่อเก่าครับปางเปิดโลกนะครับเก่ามากนะครับ นะครับดูเนื้อหานะครับ นะครับ ดูเนื้อมวลสารนะครับดู เนื้อโลหะนะครับเก่ามากนะครับเป็นพระพุทธนะครับหล่อเก่านะครับปางเปิดโลกนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่สามแถวที่เก้าองค์ที่สี่นะครับ เป็นปกโพเนื้อชินเก่าๆครับนะครับ เป็นปลกโพเนื้อชินเก่ามากนะครับ นะครับเก่าๆเลยนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่ สี่นะครับ สุดท้ายใน อี พี นะครับสองร้อยบาทแถวที่เก้าองค์ที่ห้านะครับ เป็นเหรียญหล่อลีลาหลวงปู่บุญนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ สนใจปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่เก้าองค์ที่ห้านะครับ เป็นลีลาหลวงปู่บุญนะครับเนื้อทองผสมนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับใน อี พี สองร้อยบาททุกองค์นะครับ ต่อไปพิเศษหลัง อี พี สองร้อยห้าสิบบาททุกเส้นทุกสายนะครับ นะครับเส้นที่หนึ่งนะครับ มีด้วยกัน แปดเส้นนะครับนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เส้นที่หนึ่งนี่ประกอบด้วย เงินยวงนะครับเม็ดเงินยวงนะครับ มีลูกปัดมีเม็ดเงินยวงนะครับ นะครับ มี หินสีนะครับสวยๆมีเขานะครับ นะครับมีเขาจามรีนะครับเขาจามรีนะครับสอบถามแล้วเป็นเขาจามรีนะครับ เส้นที่หนึ่งนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกเส้นทุกสายเส้นที่สองนี่เป็นลูกปัดนะครับ นะครับเป็นลูกปัดประกอบด้วยหยกหลากสีนะครับ เป็นลูกปัดนะครับแล้วมีหยกหลากสีมี เงินยวงนะครับนะครับมีลูกปัดมีหยกหลากสี มีเงินยวงนะครับ นะครับสนใจปิดเข้าไปได้นะครับ สองร้อยห้าสิบบาททุกเส้นทุกสายนะครับเส้นที่สองนะครับ เส้นที่สามเช่นกันนะครับสวยๆเลยนะครับ มีคริสตัลนะฮะนะฮะมี มีหยกหลากสีนะครับมี โลหะเงินยวงนะครับมี ลูกปัดนะครับ มีคริสตัลนะครับนะครับมีลูกปัดนะครับมีหยกหลากสีด้วยนะครับ นะครับคริสตัลนี่สวยมากเลยนะครับ แล้วก็ลูกปัดนี่เป็น หิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรับประกันคุณภาพนะครับไม่ใช่เรซินนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับวันนี้ลดพิเศษเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบบาททุกเส้นนะครับทุกสายนะครับสำหรับพิเศษหลัง อี พี นะครับ ต่อไปเส้นที่สี่นะครับเส้นนี้เช่นกันนะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับ มีเม็ดเงินยวงนะครับมีหยกหลากสี มีลูกปัดนะครับมีหยกหลากสีนะครับ สนใจปิดเข้ามาได้นะครับสองร้อยห้าสิบบาททุกเส้นทุกสายนะครับเส้นที่สี่นะครับ เส้นที่ห้านะครับ เช่นกันนะครับสวยๆนะครับคล้องคอได้เลยขึ้นคอได้เลยนะครับ มีลูกปัดมีหยกหลากสีนะครับ นะครับมีหยกหลากสีนะครับ มี กระดูกจามรีมี <coughs> ทิเบตนะครับนะครับหินทิเบตนะครับ สนใจปิดเข้าไปได้นะครับเส้นที่ห้านะครับ เส้นที่หกนะครับ เส้นที่หกนี่เป็นลูกปัดเล็กๆสวยๆนะครับนะครับ เป็นลูกปัดนะครับลูกปัดสวยๆมีหิน สวยๆนะครับมีไม้พยุงนะครับไม้พยุงนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับเส้นที่หกนะครับ นะครับ เส้นที่เจ็ดนี่แข็งแกร่งมากนะครับท่านที่ชอบ สาย hardcore นะฮะไม่ควรพลาดเลยนะครับ นะครับ เป็นหินแข็งมากนะครับนะครับ เป็นหินสีดำแข็งมากนะครับสาย hardcore ไม่ควรพลาดนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับสุดท้ายเส้นที่แปดนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นข้อไผ่นะครับ หายากนะครับเป็นข้อไผ่นะครับ เป็นกะลานะครับเป็นข้อไผ่เป็นกะลานะครับสุดท้ายแล้วนะครับเส้นที่แปด สนใจก็ปิดเข้ามานะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองสองแปดนะครับที่เรามาพบกันนะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe เพื่อไม่ให้ท่านพลาดนะครับในการรับชมนะครับช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆ ทุกเช้าวันพุธกับเช้าวันเสาร์นะครับสำหรับพุธนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับและพบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ